หลวงปู่สุภาเมื่อเป็นพระป่านั้นท่านวิเวกรอแรมอยู่ในป่าดงดิบอยู่ตลอดเวลาเพราะจิตของท่านต้องการจะแสวงหาความวิเวกไม่ต้องการข้องแวะกับโลกภายนอกวันเวลาล่วงเลยไปท่านไม่ได้ยึดติดหรือต้องการจะรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของโลกพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ล้าสมัยหรือถอยหลังกลับไปจากความเจริญแต่ในด้านการไปสู่มรรคผลนิพพานแล้วหลวงปู่ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านออกจากป่าเพื่อแสวงหาที่จำพรรษาที่กำลังจะมาถึงพอธุดงค์มาถึงอำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมาผ่านมาด้านหลังวัดเกาะสี่คิ้วจะมีคูคลองกั้นเอาไว้จากโลกภายนอกการคมนาคมหากไม่ใช้เรือก็ต้องข้ามโดยสะพานไม้ชั่วคราวที่ชาวบ้านนำเอาเสาไม้มาปักไว้เป็นโครงพาดโดยไม้กระดานพออาศัยข้ามการเดินทางเข้าวัดจึงลำบากมากเมื่อชาวบ้านรอบวัดเกาะสี่คิ้วได้พบกับหลวงปู่สุภาจึงได้นำภัตตาหารมาถวายและมัคคนายกวัดเกาะสี่คิ้วจึงปรารภถึงความยากลำบากในการเข้าสู่วัดหลวงปู่ฟังแล้วเกิดความเมตตาจึงตามให้มัคคนายกนำไปดูสถานที่ก็เห็นว่าไม่เกินกำลังที่ทำได้ตลอดจนหากจะทำสะพานถาวรแล้วจะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังวัดออกไปได้อาศัยนำสินค้าเอามาขายคนภายนอกได้หลวงปู่สุภาจึงรับปากปูนแต่ละถุงทรายแต่ละคิวท่านแลกมาด้วยความยากลำบากเพราะต้องหาของมงคลมาเป็นของขวัญแก่ญาติโยมทั้งวัตถุมงคลน้ำมนต์และการสงเคราะห์ผู้เจ็บป่วยคืนหนึ่งขณะที่ท่านจำวัดอยู่ที่ที่ท่านได้ทำการก่อสร้างสะพานท่านก็ได้เกิดนิมิตประหลาดท่านนิมิตไปว่ามีชีปะขาวหน้าตามีบุญมีแสงสว่างออกจากตัวคล้ายมีแสงไฟกระจายอยู่ด้านหลังชีปะขาวมาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าท่านแล้วกล่าวกับท่านว่าเมื่อสะพานเสร็จแล้วท่านพึงจะละทิ้งเอาไว้ระยะหนึ่งก่อนออกธุดงค์ไปยังโคราชก่อนแล้วตัดทางออกไปอุบลราชธานีอย่าเพิ่งรีบร้อนและลังเลเมื่อพักผ่อนอิริยาบถพอสมควรแล้วท่านก็ข้ามไปฝั่งลาวเลยเส้นทางที่ชีปะขาวบอกคือข้ามจากอุบลราชธานีทางช่องเม็กสู่แขวงจำปาสักเดินตามเส้นทางที่เชื่อมจำปาสักกับเมืองปากเซโดยเป็นเส้นทางที่วิเวกและสามารถหลีกพ้นการรบกวนของผู้คนที่อาจจะทำให้หลวงปู่ต้องพักช่วยชาวบ้านเป็นระยะระยะหมดโอกาสจะไปยังสถานที่ที่ต้องการจะไปได้หลวงปู่สุภาเดินทางพร้อมเครื่องอัฐบริขารธุดงค์ตรงไปยังปากเซ สอบถามเส้นทางไปยังเมืองเซโปนซึ่งได้ใช้เส้นทางป่าเหมือนที่มาจากนครจำปาสักผจญความยากลำบากและเพศภัยต่างๆตลอดเส้นทางเพราะตอนนั้นป่าแถบนั้นชุกชุมไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บและภูตผีปีศาจจากเซโปนสอบถามเส้นทางไปยังเมืองวังเส้นทางช่วงนี้วิบากยิ่งแต่หลวงปู่สุภาก็ไม่ย่อท้อเพราะมีชีปะขาวมานิมิตของเหตุอยู่เสมอตลอดทางชีปะขาวมาปรากฏในนิมิตอยู่เสมอว่าถ้ำจุงจริงคือสถานที่ที่ท่านจะต้องเดินทางไปให้ถึงไปให้ตลอดที่นั่นคือจุดหมายปลายทางหลวงปู่สุภาจึงมีพลังใจและรุดหน้าเดินทางไปยังเมืองวังและเดินทางต่อไปยังเมืองอ่างคำอันป่าแถบนั้นยากที่จะมีผู้ใดบุกเข้าไปได้ชาวบ้านบอกชัดเจนว่าพระธุดงค์หลายต่อหลายรูปถามหาทางแล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย และหลายคนห้ามหลวงปู่สุภาด้วยคำชาวบ้านง่ายๆว่าอย่าเอาร่างกายไปเป็นเหยื่อสัตว์ร้ายและไข้ป่าตลอดจนภูตผีปีศาจเลยแม้พรานที่ว่าแก่วิชาก็ยังต้องตามไปเอาศพกลับมาเผาเพื่อส่งวิญญาณเมื่อไปพบสภาพศพดูทุเรศเป็นที่สุดจากเมืองวังไปยังเมืองอ่างคำหลวงปู่สุภาต้องผจญกับอาถรรพ์ต่างๆนานับประการ หากแต่ได้วิชาที่เล่าเรียนมาแต่ต้นจากหลวงปู่สุขและธุดงควัตรอันบริสุทธิ์ของท่านแก้ไขสถานการณ์จนรอดออกมาจากป่าบรรลุถึงเมืองอัดเปอร์แสนปางซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาวที่นั่นหลวงปู่สุภาไม่อาจหาเส้นทางที่จะเข้าไปยังจุดที่จะถึงถ้ำจุงจริงได้ที่สุดแล้วชีปะขาวต้องออกมานิมิตบอกท่านว่ามีคนพวกเดียวเท่านั้นที่จะพาหลวงปู่ไปได้คือพวกข่า เป็นพวกพรานป่าที่ชำนาญไพรและชำนาญด้านเส้นทางที่จะไปยังถ้ำจุงจริงหลวงปู่สุภาเดินทางมาจนถึงบ้านหนองไก่โหอันเป็นชุมชนของชาวข่าที่น้อยคนนักจะมาถึงได้ พวกข่าพบหลวงปู่สุภาและรู้สึกแปลกใจถามว่ารอดชีวิตจากป่าดงดิบได้อย่างไรหลวงปู่สุภาจึงบอกวัตถุประสงค์ที่จะไปถ้ำจุงจริงแก่ชาวข่าเมื่อได้ยินดังนั้นชาวข่าก็บอกกับท่านว่าถ้ำแห่งนั้นเป็นถ้ำอาถรรพ์ไม่มีใครอยู่ได้แม้แต่เฉียดเข้าไปก็ถูกอาถรรพ์เล่นงานเอาจนตายหรือเฉียดตายแต่หากว่าท่านจะไปก็จะนำทางให้แต่จะนำทางเพียงขึ้นไปที่ปากถ้ำเท่านั้นหลังจากนั้นท่านต้องให้ค่าจ้างพวกเราได้หน่อทองคำหลวงปู่สุภาจึงบอกกับพวกข้าเราเป็นพระธุดงค์ไม่มีทองคำหรือหน่อไม้ทองแต่ประการใดที่จะให้เป็นค่าแรงได้บอกทางด้วยปากเปล่าก็ได้จะเดินไปเองพวกข้าจึงบอกกับหลวงปู่สุภาว่าสะพานที่ทอดข้ามจากหนองไก่โฮ ไปยังเส้นทางเขาจุงจริงมีต้นไม้สีทองขึ้นอยู่มากมายหากมีวิชาอาคมเด็ดยอดให้ขาดลงมาทันทีที่ขาดใส่มือก็จะกลายสภาพเป็นหน่อทองคำทันทีขอหน่อนั้นให้พวกเราจะได้รอจนท่านกลับมาหลวงปู่สุภาจึงรับปากเขาจุงจริงนั้นเป็นเขตแดนติดต่อกันระหว่างลาวกับดินแดนของเวียดนามหลวงปู่สุภาจึงข้ามสะพานไปอีกฟากหนึ่งจึงพบต้นไม้ที่ชาวข่าบอกให้ฟังความจริงนั้นหลวงปู่สุภาเล่าว่าไม่ใช่ต้นไม้ต้นไร่อะไรหรอกเป็นหน่องอกจากดินสูงคืบหนึ่งบ้างหนึ่งศอกบ้างสองศอกบ้างมีสีเหลืองเหมือนทองเวลาต้องแสงแดดก็จะเปล่งประกายงดงามจับตายิ่งนักพวกข้าต้องการมากทีเดียวเมื่อเดินผ่านเข้าไปท่านได้ระลึกอยู่สองอย่างคือประการแรกได้รับปากกับชาวข่าไว้แล้วเรื่องให้หน่อไม้ทองเป็นรางวัลประการที่สองการจะหักหน่อทองคำเป็นอาบัติธุดงควัตรจะขาดและจะเกิดอันตรายจะต้องรักษาสองอย่างนี้ไว้ในเวลาเดียวกันท่านจึงได้เพ่งมองดูด้วยจิตอันเป็นอุเบกขาไม่มีความโลภอยากได้เมื่อจิตเป็นเอกคตาแล้วจึงนึกอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ว่าขอเทพพยดาอารักษ์ที่รักษาสถานที่นี้อยู่ด้วยอาตมาเดินทางมาด้วยนิมิตจิตต้องการเพียงเล่าเรียนศึกษาแสวงหาทางนิพพานแต่ได้รับปากชาวบ้านว่าจะให้หน่อไม้ทองหากไม่มีของให้พวกเขาธุดงควัตรของอาตมาก็จะบกพร่องและเกิดอันตรายขอเทพพยดาได้เมตตาให้หน่อทองแก่อาตมาด้วยเถิดทันใดนั้นก็มีเสียงสู้ซ่าต้นไม้ทองคำก็สั่นไหวไปมาและหลายต้นโน้มยอดเข้ามาทางที่ท่านเดินไปและหักกระเด็นออกมาเรี่ยราดอยู่กับพื้นเป็นจำนวนมากโดยที่ท่านไม่ต้องออกแรงเด็ดหรือทำการอย่างใดให้ต้องอาบัติและเมื่อยอดตกหักถึงพื้นก็กลายเป็นหน่อทองคำจริงๆเหมือนที่พวกขาเล่าให้ฟังเมื่อเห็นว่าได้หน่อทองคำพอสมควรแล้วหลวงปู่สุภาจึงบอกกับชาวข่าวว่าบัดนี้เราได้หน่อทองแล้วขอให้พากันไปเก็บแต่ต้องนำท่านไปส่งที่ถ้ำจุงจริงก่อนหาไม่แล้วอาจไม่ได้ทองเพราะเป็นจิตอธิษฐานของท่านเองพวกข้าจึงตามท่านไปเก็บหน่อทองและจึงช่วยนำหลวงปู่สุภาไปส่งยังถ้ำจุงจริงและลากลับไปหมู่บ้านของเขาหลวงปู่สุภาปรากฏอยู่ทางขึ้นถ้ำชีปะขาวก็มานิมิตอีกคราวนี้มาบอกชัดเจนเลยว่าบนถ้ำจุงจริงมีพระอรหันต์หลายรูปแต่ละรูปเจริญอิทธิบาทสี่ประการดำรงสังขารมานับเป็นพันปีและจะดำรงต่อไปจนกว่าจะพบพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้และเมื่อได้รับฟังพระธรรมจากท่านพระศรีอริยเมตไตรแล้วจึงจะละสังขารไป ท่านจะได้พบด้วยตัวของท่านเอง หลวงปู่สุภาได้ขึ้นไปจำวัดอยู่บนถ้ำจุงจริงเป็นคืนแรก การขึ้นสู่ถ้ำจุงจริงนั้นยากลำบาก ต้องป่ายปีนไปตามซอกหิน จนได้ขึ้นไปสู่ปากถ้ำซึ่งมีแต่หมอกควันปกคลุมอยู่ แสงสว่างจากภายในไม่มี จากภายนอกก็เข้าไปไม่ได้ ต้องอาศัยเทียนนำทาง เมื่อเข้าไปแล้ว เหมือนตนเองอยู่ในเมืองลับแล คือไม่รู้ว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน เช้าวันใหม่ หลวงปู่สุภาจึงออกมานอกถ้ำที่หน้าถ้ำหมอกได้สลายไปหมดแล้ว เห็นภูมิทัศน์ได้ถนัดตา มองขึ้นไปด้านบน จะเห็นมียอดเขาและถ้ำอีกมากมาย แต่ไร้เส้นทางขึ้น เป็นหน้าผาล้วนๆ ไม่มีก้อนหินและทางขึ้นไปได้ จึงได้แต่คิดว่าเราจะได้พบพระอาจารย์ หรือพระอรหันต์ได้อย่างไร พอคิดแวบขึ้นมา มองขึ้นไปข้างบน ก็เห็นสีเหลืองคล้ายจีวร เลื่อนลงมาจากปากถ้ำด้านบน รวดเร็วมากจนแทบมองไม่ทัน มารู้สึกตัวอีกที ก็เมื่อมีสีเหลืองๆนั้น มายืนอยู่ตรงหน้า เป็นพระภิกษุที่มีผิวพรรณวรรณะผิดกับคนธรรมดาทั่วไป คล้องผ้าแปลกไปกว่าที่หลวงปู่สุภาคล้องอยู่ แต่มีลักษณะคล้ายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ให้สังเกตได้หลายประการ แล้วพระสงฆ์รูปนั้นก็กล่าวขึ้นว่า ไม่ต้องแปลกใจหรอก การลงมาเมื่อกี้นี้ เป็นเพียงการอธิษฐานจิตเท่านั้นแหละ เอาเป็นว่ามาได้อย่างไร และทำไมจึงต้องมาที่นี่ บอกให้ละเอียด หลวงปู่สุภาเล่าให้ศิษย์ฟังต่อว่า พระอรหันต์จริงๆ จะไม่กล่าวพาดพิงถึงการสำแดงปาฏิหาริย์หรือปรากฏการณ์มหัศจรรย์ แต่จะพูดเลี่ยงไปมา ด้วยพระอรหันต์นั้น หากแม้แสดงตัว หรืออะไรก็ตามที่ให้บุคคลที่สองรู้ว่า ตนเป็นพระอรหันต์ต้องปาราชิก ฐานอวดอุตริมนุสธรรม แม้จะมีภูมิธรรมก็ตามที หลวงปู่สุภาจึงได้ตอบไปว่า กระผมมาตามนิมิตที่ได้จากชีปะขาว จึงเดินทางมาจนถึงที่นี่ โดยต้องการจะเล่าเรียนทางด้านวิปัสสนากรรมฐานที่สูงขึ้นกว่าที่ได้เรียนมา หากท่านมีเมตตาแล้ว ก็ช่วยสอนให้กับกระผมด้วยเถิด พระรูปนั้นจึงกล่าวว่า ไม่ยากหรอก แต่ต้องเริ่มกันที่การกำจัดสิ่งปฏิกูลออกจากตัวท่านก่อน อย่าลืมว่าท่านฉันภัตตาหารที่มีเนื้อสัตว์ปะปนอยู่ สิ่งเหล่านั้นปะปนอยู่ในตัวท่านมากมาย ต้องนอนลงบนใบตอง ทำจิตให้มั่นคง และต่อไปเราจะสวดเพื่อขับไล่สิ่งที่เป็นคาวออกจากตัวท่านให้หมด เมื่อน้ำคาวออกหมดแล้ว จึงจะสวมจีวรได้อีกครั้ง ระหว่างที่สวดจะต้องสวมแต่สบงเท่านั้น จีวรและอังสะต้องแยกออกไป ชำระล้างตัวแล้วจึงไปเรียนชีปะขาวหรือฤาษีที่ไปนิมิตบอกท่านนั่นแหละเรียนกับเขาด้านสมถะและด้านญาณโลกิยะซึ่งสามารถแสดงอภิญญาแต่นั่นไม่ใช่ทางหลุดพ้นแต่จะสามารถแสดงฤทธิ์ขึ้นไปข้างบนที่เห็นอยู่ได้เพื่อพบพวกเรา พวกเราอยู่กันบนนั้นมีอายุวัฒนะด้วยอิทธิบาทสี่แต่เดี๋ยวนะท่านยังมีภาระอยู่นี่ยังทำอะไรไม่ได้หรอกต้องกลับไปทำให้สำเร็จก่อนจะมาศึกษาเล่าเรียนได้ มันเป็นห่วงที่คอยขัดขวางการเล่าเรียนของท่านกลับไปทำให้เรียบร้อยก่อน หลวงปู่สุภาจึงบอกกับพระภิกษุรูปนั้นว่าสะพานผมก็สร้างสำเร็จแล้วศาลาการประเรียนก็สำเร็จแล้วผมยังมีอะไรเป็นห่วงอีกพระภิกษุรูปนั้นจึงบอกว่าสำเร็จแล้วแต่ท่านยังค้างชาวบ้านเขาก็ท่านบอกว่าจะทำการฉลองไงแล้วท่านไม่กลับไปฉลองก็เท่ากับท่านไม่ทำตามปากพูดเป็นมุสาวาทท่านกลับไปทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ก็แล้วกันพอสิ้นคำพูดนั้นร่างของพระภิกษุรูปนั้นก็เลื่อนขึ้นสู่เบื้องบนเหมือนตอนที่ลงมาไม่มีผิดท่านจึงต้องเดินทางย้อนกลับมาทางเดิมและมาทำพิธีฉลองสะพานและสิ่งก่อสร้างในวัดเกาะสี่คิ้วขันที่จะเตรียมตัวกลับไปใหม่ก็ไม่อาจทำได้เพราะมีพระมหาสมานซึ่งอยู่คณะห้าแห่งวัดหงส์รัตนารามนิมนต์ให้ไปช่วยเป็นประธานปฏิสังขรณ์หมู่กุฏิและเสนาสนะในคณะห้ากว่าจะเสร็จก็กินเวลานานและชีปะขาวก็ไม่ได้มานิมิตอีกเลยเป็นอันว่าท่านไม่ได้กลับไปถ้ำจุงจริงอีกเลยท่านเล่ามาถึงตอนนี้ก็บอกกับศิษย์ว่าจำไว้เลยว่าทุกอย่างจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่วาสนาบารมีแต่ละคน หลวงปู่สุภาท่านละสังขารแล้วด้วยวัย119 ปีเมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2556 ที่วัดคอนสวรรค์จังหวัดสกลนครและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของหลวงปู่สุภาคลิปหน้าจะเป็นเกจิท่านใดฝากกดติดตามรับชมด้วยครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ